สไตล์เก๋เวรี่กู๊ดสวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับสไตล์เก๋เวรี่กู๊ด พ้อกันกับเก๋อีกเช่นเคยค่ะ หลังจากที่เห็นไทพี่ไทน้องเพิ่นไปเก็บเห็ดนำป่านำเขาค่ะ สะออนหลายแต่ก็บ่มีโอกาสสิได้ไปเก็บเห็ดแบบเพิ่นดอกค่ะ อยากกินเห็ดเผาะหลายหลาย มีใครรู้จักเห็ดเผาะบ้างไหมคะ เขาบอกว่าเห็ดเผาะเอามาแกงนี่คืออร่อยมาก แต่เนื่องจากเก๋ไม่เคยทำแกงเห็ดเผาะมาก่อนค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ทำอาหารด้วยเห็ด ก็เลยจะเอามาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดแทน พอซื้อหน่อไม้มาก็คิดถึงบ้านค่ะ คิดถึงสูตรกับข้าวที่แม่ทำให้กินนะคะ อ่อมหน่อไม้ใส่ข้าวเบือค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไป โอ้ แซ่บหลายค่ะ คึดฮอดบ้าน มื้อนี้ก็สิแกงอ่อมหน่อไม้ค่ะ ใส่เห็ดเผาะแซ่บๆ ใส่ฟักทองลงไปด้วยค่ะ แล้วก็เก็บผักขาในสวนนี่นะคะ โอ้ ขออภัยค่ะ ผักขาก็คือชะอมนะคะ จากสวนก็จะใส่ลงไปด้วยค่ะ หมากพริก ลูกดงลูกโดดก็จะเก็บจากสวนเช่นกันค่ะทุกคนค่ะ สำหรับการทำแกงหน่อไม้สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำใบย่านางค่ะ วันนี้น้ำใบย่านางเราไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าเก๋ปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ งามมากๆ
โอ้ย ปลิว ได้เยอะแล้วค่ะ น่าจะพอแล้วนะคะ ใบย่านางก็ปลูกเอง งามมากค่ะ ไม่รู้จะเอาไปให้ใคร ถ้ามีใครอยากได้ก็บอกนะคะ เยอะมาก งามมาก เนี่ยตัดทิ้งหลายรอบแล้วค่ะ พอโดนฝนก็แตกขึ้นมาใหม่ ดูสิ งามงามค่ะทุกคน
เตรียมของครบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำแกงหน่อไม้กินด้วยกันจ้ะ วันนี้เป็นการทำเห็ดเผาะครั้งแรก ฝากเป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะคะ ปกติอาหารอีสานบ้านเฮานี่มันเป็นอิหยังที่เฮ็ดง่าย บ่น่าสิลืม บ่น่าสิเฮ็ดยากแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าสำหรับเก๋แล้วบางอย่างบ่ได้เฮ็ดโดนก็คิดบ่ออกค่ะว่าเฮ็ดจั่งใด ของอาหารบางอย่างก็ยังต้องโทรไปถามแม่ว่าเฮ็ดแบบใดนะคะ สำหรับแกงหน่อไม้นี่หน่อไม้สดค่ะ ต้องเอาไปต้มก่อนสักน้ำสองน้ำนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วเราค่อยเอาไปแกงค่ะ หลังจากที่ต้มหน่อไม้เสร็จแล้วเก๋ก็จะไปคั้นน้ำใบย่านางค่ะ การคั้นน้ำใบย่านางวันนี้นะคะ เก๋จะใช้วิธีการยองค่ะ ยองภาษาอีสานแปลว่าขยำขยำให้มันแตกออกมาค่ะ สำหรับเรื่องยองใบย่านางนี่ไว้ใจค่ะ เพราะว่ายองมาตั้งแต่เด็กน้อยเลย จากนั้นเราก็สิเอาน้ำใบย่านางมากรองด้วยกระชอนค่ะ แล้วก็เอาน้ำใบย่านางนะคะ ไปเทใส่หม้อเพื่อเตรียมแกงหน่อไม้ต่อไปจ้ะ เก๋ก็ยังบ่มั่นใจนะคะว่าการแกงหน่อไม้ของเก๋นี่มันถูกต้องหรือเปล่า แต่ว่าเก๋ก็บ่ได้สนใจค่ะ สนใจรสชาติที่จะออกมาค่ะ ว่ามันสิกินได้ก็พอใจแล้วค่ะ หลังจากที่ต้มน้ำใบย่านางใส่หม้อไว้แล้วค่ะ เก๋ก็จะไปตำข้าวเบือ ข้าวเบือก็คือการทำน้ำแป้งนั่นแหละค่ะ เก๋ก็จะใช้ข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวนะคะ แช่น้ำให้เขาอ่อนตัวค่ะ แล้วก็เอามาตำใส่ครก จากนั้นก็เอาน้ำใบย่านางค่ะ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนที่จะเทลงหม้อค่ะ เพื่อเพิ่มความหนืดให้กับแกงหน่อไม้ของเรา ต่อจากนั้นค่ะ เก๋ก็สิเอาหน่อไม้ลงไป แล้วก็ใส่เห็ดเผาะ ไฮไลท์ของมื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดเผาะค่ะ ใส่หมดถ้วยนี่เลยนะคะ เพราะว่าอยากกินหลายๆ ก็แกงให้มันหายอยากไปเลยค่ะ อันนี้เห็ดเผาะประมาณครึ่งโลนะคะ ก็จะได้หม้อใหญ่ๆ เบิ่มๆ แบบนี้เลย ต่อจากนั้นค่ะ เก๋ก็สิปรุงรสชาติโดยการใส่น้ำปลาร้าลงไป 1 ทัพพีค่ะ ใส่ผงนัวลงไปนะคะ มักหน่อยก็ใส่น้อย มักหลายก็ใส่หลายค่ะ แล้วก็ใส่น้ำข้าวเบือลงไปในหม้อค่ะ โรยด้วยลูกโดดนะคะ ใส่ใบแมงลักลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันจ้ะ จากนั้นค่ะเราก็ต้มไปอีกพักหนึ่งนะคะ ให้ผักยุบตัวจ้า เก๋ก็สิซิมรสอีกรอบหนึ่งค่ะ ถูกใจแล้วก็ปิดไฟแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะค่ะ ก็สำเร็จอยู่นะคะ สำหรับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะมื้อนี้ มาค่ะ มาชิมแกงเห็ดด้วยกันนะคะ วันนี้อร่อยอร่อยน่ากินมากๆ เลยจ้า